ในค่ำคืนกลางป่ามืดมิด เสียงกรีดร้องแหลมของปีศาจป่าอ๋องออย ก้องสะท้อนดุจถูกฉีกคอ และจากเสียงนั้นได้ถือกำเนิดเผ่าพันธุปีศาจขาข้างเดียว ผู้กระหายเลือดและเนื้อคน ต้นกำเนิดของผีกองกอย ความรักระหว่างมนุษย์กับกินรี ถูกทรยศกลางเงามืด สมรภูมิชุ่มเลือดระหว่างมนุษย์กับยักษ์ และชะตากรรมอันโหดร้าย ผลักดันให้รามวงศ์ต้องละทิ้งวังทอง ออกบวชเป็นลิทิสี เพื่อใช้ทั้งชีวิตออกตามหาเงารักที่สาบสูญ นี่ไม่ใช่นิทาน แต่มันคือคำพิพากษาอาบเลือด ของความรักและการหักหลัง บนแผ่นดินโบราณ ทิวเขาสูงชันปกคลุมด้วยเมฆขาว ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ดุจมหาสมุทร นครคอนจาตั้งตระหง่านกลางหมอกหนา กำแพงหินอายุนับร้อยปี สลักร่องรอยสงครามที่ผ่านมา ที่นั่นเคยกึกก้องด้วยเสียงแตรชัยชนะ และขบวนทัพกลับบ้านอย่างรุ่งโรจน์ แต่เวลานั้นได้ผ่านไปแล้ว บัดนี้ทั้งนครถูกห่มคลุมด้วยผ้าขาวแห่งความโศกสัน เสียงแตรงานศพดังโหยหวนจากพระราชวัง คบไฟนับพันดวงส่องสว่างตลอดถนนใหญ่ ราวกับวิญญาณนับพันแสดงทางสู่การส่งวิญญาณ ประชาชนก้มกราบอยู่สองฝั่งทาง น้ำตาคลอในดวงตา มือถือดอกไม้ป่า พสกนิกรร่ำไห้อาลัย แด่กษัตริอินุมัติและพระมเหสีจันทา ผู้ครองเมืองมายาวนาน และสิ้นพระชนอย่างสงบ กลางขบวนแห่ศพ สิงห์ไกรภพบุตรชายผู้เคยกอบกู้บ้านเมือง บัดนี้สวมอาภรณ์ไว้ทุกข์หนักอึ้งดุจจะหินทับใจ สายตาของเขาหม่นหมอง ไม่เพียงจากการสูญเสียบิดามารดา แต่ยังจากภาระใหม่บัลลังก์และความรับผิดชอบ ธงสีขาวสะบัดไหวไปทั่วนคร ชาวเมืองกระซิบถามอนาคต เมื่อเสาหลักทั้งสองได้จากไป จะเหลือเพียงเหงาแห่งความไม่แน่นอน ข่าวการสิ้นพระชนแพร่ไปถึงเมืองมารัน รามวงศ์โอรสของสิงห์ไก่ภพ พร้อมเทพจินดาผู้เป็นสหายร่วมปกครอง ได้รับสารเชิญกลับมาร่วมพิธี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล รุ่งเช้าวันใหม่ ขบวนทัพม้าของรามวงศ์ออกเดินทาง แสงอาทิตย์ลอดต้นไม้ใหญ่ สาดแสงเป็นลายเส้นบนพื้นชื้นน้ำค้าง เสียงกีบม้าดังก้องไปทั่วหุบเขา แต่ภายในกองทัพนั้น สายตาเปี่ยมแค้นของวิรุณพรจ้องมองไม่กะพริบ รอยแผลเป็นบนใบหน้าคือเครื่องเตือนใจ ถึงความอัปยศที่เคยพ่ายแพ้ต่อรามวงศ์และวันนี้เขาเห็นโอกาสล้างแค้นเส้นทางค่อยๆเบี่ยงเข้าสู่ป่าทึบต้นไม้โบราณปกคลุมหนาแน่น ราวกับประตูสู่เขาวงกตทีละน้อยทีละน้อยขบวนถูกนำไปสู่เมืองแปลกตาเที่ยงวันนั้นกำแพงหินสูงตระหง่านของนครกาวาดปรากฏขึ้น ที่นี่มิใช่ทางกลับขอนจ่าแต่คืออาณาจักรของท้าวเทพาสูร สหายเก่าของท้าวจตุพรผู้ยังคงเก็บไฟแค้นจากการสิ้นชีวิตของสหาย เสียงสัญญาณดังกองประตูเมืองเปิดออก กองทัพยักษ์ห้อมล้อมขบวนจนมิดหอกแหลมวาววับดังป่าหนาม รามวงถูกจับลากไปยังลานหลวงท้าวเทพาศูนย์ก้าวออกมา สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเครียดแค้นเมื่อเห็นโอรสของศัตรูเขาไม่ได้เห็นเด็กหนุ่มวัยสิบห้าแต่เห็นเพียงเงาของฆาตกรที่พรากสหายไป คำสั่งหนักแน่นดังค้อนฟาดหิน จงทรอยรัดประจานกลางเมืองเชือกเหล็กเย็นเฉียบรัดแขนขาประชาชนยักษ์รุมดูหัวเราะเย้าดังอีกาโฉบศพรามวงถูกแขวนกลางแดดทั้งหิวกระหายทั้งร่างกายไม่เกรียมจนหมดแรงจะยืนค่ำคืนนั้นเขาเกือบสิ้นใจ แต่ดวงตายังเปล่งแสงทรนงไม่ยอมแพ้ชะตาจากสวรรค์เบื้องบนพระอินทร์ทอดพระเนตรเห็นสายฟ้าฟาดกลางฟ้าพระองค์เสด็จลงปลดพันธนาการลอบอุ้มร่างรามวงศ์พาหนีไปในรัตติกาล และหยดชะตากรรมได้นำพาเขามาสู่อีกบทหนึ่งภายในตำหนักเร้นลับของนางแก้วกินรี ธิดาของเทผาสูรกับกินราผู้มีปีกโบยบินได้อย่างเสรี โชคชะตาได้โยงเส้นใยให้นางกับรามวงมาพบกันภายในห้องเดียวกันค่ำคืนนั้นเงียบงัน รามวงฟื้นบนเตียงในห้องแก้วกินรีแววตาสับสนปนหวาดหวั่นขณะที่นางเองก็ตกใจเมื่อพบชายแปลกหน้าแต่โชคชะตาเล่นตลกมนตราลึกลับรัดรึงทำให้ทุกครั้งที่ทั้งสองพยายามแยกจากก็ถูกแรงมองไม่เห็นดึงกลับเข้าหากันไม่อาจหนีไปไหนได้ในความใกล้ชิดบังคับนั้นหัวใจหนุ่มสาวเต้นแรงสายตาประสานในเงามืดไฟรักต้องห้ามได้จุดประกาย แม้จะรู้ว่าเป็นหายนะแต่หัวใจมิอาจปฏิเสธคืนแล้วคืนเล่าทั้งสองค่อยๆถักทอความผูกพัน คำมั่นถูกสลักไว้ในความเงียบ ระหว่างปีกอันอ่อนนุ่มกับแววตาที่ไม่เคยหลอกลวง แต่ยามรุ่งอรุณมาเยือน ความลับถูกเปิดเผย เสียงโกลาหลดังก้องทั่ววัง นางกินรามาดาของแก้วกินรี พิโรธดังไฟเผาไหม้ เหล่าทหารยักษ์กรูเข้ามา พร้อมคมดาบเปล่งแสง รามวงจับดาบแน่น พร้อมพลีชีพต่อสู้ แต่แก้วกินรีโผเข้ากลางปีกบัง แล้วฉุดเขากระโดดออกนอกหน้าต่าง สองร่างทะยานสู่ท้องฟ้า ทิ้งไว้เบื้องหลังเพียงเสียงกรีดร้องของกองทัพ พวกเขาโบยบินข้ามภูเขาข้ามสายธาร จนกระทั่งหมดแรง ร่อนลงกลางป่าลึกก่อกองไฟเล็กๆ เอนกายพักพิงใต้ต้นไม้ใหญ่ หวังว่าพรุ่งนี้จะเดินทางถึงนครคอนจา แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ผืนป่าแห่งนี้เป็นถิ่นของปีศาจไร กลางดึกเงียบสงัด นางผีป่าองออยเผยกาย รูปร่างผอมสูง ผิวเขียวซีด ใบหน้ายาวแหลมเหมือนปากจระเข้า นางครอบครองเวทมนต์อันชั่วร้าย เพียงกลิ่นดอกไม้หรือสายลมจากลมหายใจ ก็ทำให้มนุษย์หลงไหลมึนงง ก่อนถูกฉีกตับไตมากิน เมื่อเห็นรามวงนอนอยู่ นางเกิดความใคร่ปรารถนา ต้องการเขามาเป็นของตน นางจึงแปลงกายเป็นหญิงงาม ร่ำไห้สะอึกสะอื้น วอนขอความช่วยเหลือ รามวงและแก้วกินรีตื่นขึ้น เห็นหญิงแปลกหน้าโศกเศร้า แก้วกินรีผู้มีใจอ่อน สงสารทันที เชิญนางร่วมเดินทางด้วย วันรุ่งขึ้น ทั้งสามร่วมทาง จนถึงคืนที่สอง นางอ๋องอ่อยลอบเป่ามนใส่กองไฟ รามวงศ์สิ้นสติล้มลง แก้วกินรีตกใจ ยังไม่ทันป้องกัน กรงเล็บยาวก็ฟาดลง ผลักนางตกสู่แม่น้ำมืดลึก ร่างหายไปในกระแสน้ำเชี่ยว อ๋องอ่อยหวนกลับ ยั่วยวนรามวงศ์ที่ยังสลบ หวังจะได้ครอบครอง แต่เมื่อรามวงศ์ฟื้น ดวงตาเขามีเพียงการค้นหานางแก้วกินรี ไม่มีแม้เงามองสตรีแปลกหน้า คำถามพรั่งพรูถึงเคาะณรักที่หายไป องออยพยายามโกหกว่านางหนีไปกับชายอื่น แต่รามวงศ์ไม่เชื่อ บังคับให้นางพาไปหาคนรัก สุดท้ายอ๋องอ่อยหลอกพาเขา เข้าสู่ถ้ำลึกลับ ที่เต็มไปด้วยซากกระดูกเน่าเหม็น รามวงศ์เริ่มตระหนัก นี่คือรังปีศาจกินคน เขาจับมัดอ๋องอ่อย เฆี่ยนตีอย่างแรง จนต้องคืนร่างแท้จริง เผยใบหน้าจะระแค่ผิวเขียวคล้ำ กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บ ในหวงชุลมุนอ๋องออยกัดเชือกจนขาด พยายามหนี รามวงคว้าจักเหล็กเหวี่ยงออกไปสุดแรง ใบจักหมุนวูบกลางอากาศ ฟันขาซ้ายของปีศาจขาดกระเด็น เลือดดำทะลัก เสียงกรีดร้องสะท้านทั้งผืนป่า อ๋องออยกระโดดหนีโซซัดโซเซ เหลือเพียงขาเดียว หายลับไปในความมืด ตั้งแต่นั้นมา ลูกหลานของนางเกิดมาพร้อมขาข้างเดียว ผู้คนเรียกพวกมันว่าผีกองกอย ปีศาจกระหายเลือด ที่คอยหลบซ่อนในเงามืด หลังจากค่ำคืนสยองในป่าลึก รามวงเดินเหมือนคนไร้วิญญาณ หัวใจแตกสลาย เพราะคนรักถูกสายน้ำกลืนหาย ความว่างเปล่าโอบรัดจนแทบขาดใจ แต่แม้ความสิ้นหวัง เขายังออกตามหา วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า เดินเลียบลำน้ำลุยป่าลึก ตะโกนเรียกชื่อแก้วกินรีไม่หยุด แต่มีเพียงเสียงนกป่า และสายลมโหยหวนตอบกลับ เมื่อความเศร้าบั่นทอนจิตใจจนถึงขีดสุด รามวงถรุดตัวลงคุกเข่ากลางป่า เงยหน้ามองฟ้าคร่ำครวญ และตัดสินใจสละโลกี ละทิ้งบัลลังก์และเกียรติยศ โกนผมนุ่งห่มผ้าหยาบ บวชเป็นฤาษี เขาดำรงชีวิตด้วยผลไม้รากไม้ เพ่งภาวนาสั่งสมบุญ อุทิศให้แก้วกินรี หวังว่าสักทีบนโลกนางจะยังปลอดภัย ปีเดือนผันผ่าน ในวันหนึ่ง เมื่อรามวงเดินเลาะชายฝั่งทะเล สายตาเขาสะดุดกับเรือสำเภาทองคำ เกยตื้นอยู่บนหาดทะไร เขาก้าวขึ้นไปสำรวจ ในท้องเรือมีหญิงงามเจ็ดนาง นอนสลบใส อาภัณฑ์ขาดรุ่งริ่ง ร่างกายผายผอมจากความหิวโหย รามวงใช้มนตราเรียกลม ประพรมน้ำให้ชุ่มใบหน้า ทีละนางค่อยๆฟื้นคืนสติ พวกนางเล่าด้วยน้ำตา ว่าบ้านเมืองถูกมหาอุทกภัยพัดพัง วังหลวงจมหา เยใต้สายน้ำ พ่อแม่พี่น้องล้วนดับสูญ เจ็ดธิดาต้องลอยเรือหนีตาย จนถูกพายุซัดมาไกลถึงที่นี่ สิ้นไร้ที่พึ่ง พวกนางก้มกราบขออยู่รับใช้ เพื่อทดแทนบุญคุณที่รามวงศ์ช่วยชีวิต รามวงศ์มิได้ปฏิเสธ เขาเมตตารับไว้เป็นสหาย ประดิษฐ์ปีกขนนกจากไม้ไผ่และขนนกป่า สวมให้เจ็ดนางหัดบิน เพื่อจะดูแลตนเองยามยากลำบาก ไม่นานเจ็ดธิดาบินได้อย่างชำนาญ พวกนางแบ่งกันออกหาอาหาร และร่วมเดินทางกับภิจีหนุ่ม กลายเป็นขบวนผู้แสวงบุญเล็กๆ พเนจรไปตามป่าเขา แต่โชคชะตายังมิได้สิ้นบททดสอบ ไม่นานนักพวกเขาพบกับสิ่งลี้ลับยิ่งกว่า ในเส้นทางอันยาวไกล ขบวนเล็กๆของรามวงศ์และเจ็ดธิดา ได้พบสิ่งประหลาดกลางหุบเขา เสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากก้อนหินใหญ่ เป็นเสียงชายหนุ่มวิงวอนขอความช่วยเหลือ รามวงศ์ใช้ดาบผ่าท้องสากสูรที่นอนตายอยู่ข้างก้อนหินนั้น ภายในท้องอสูรเขาพบร่างเด็กหนุ่มผิวกายสีม่วง หลับไหลไร้ลมหายใจ เมื่อเขานำร่างออกมา ดวงวิญญาณจากก้อนหินค่อยๆลอยกลับเข้าสู่กาย เด็กหนุ่มลืมตา หายใจแรงราวฟื้นจากความตาย เขาคือเทวราช เจ้าชายวัยสิบสี่ผู้เคยเผชิญโทษทันอสูร แต่ใช้เวทแยกร่างวิญญาณรอดมาได้ เต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญู เขาก้มกราบต่อรามวงศ์ขอเดินตามเป็นศิษย์และสหาย เพื่อชดใช้บุญคุณ ไม่นานหลังจากนั้น ขบวนได้พบสองสาวแปลกประหลาด เรือนกายงดงามดังเทพธิดา แต่ปลายนิ้วคือกรงเล็บ และแขนขามีพลังเหมือนครู ทั้งสองออกหาเนื้อคู่ เมื่อเห็นรามวงศ์และเทวราช จึงอ้อนวอนให้ร่วมเป็นสามี แต่รามวงศ์ผู้ถือเพทายถี ปฏิเสธด้วยถ้อยคำอ่อนโยน ชี้นำว่าความรักยังไม่ใช่เวลา จงบวชชาเป็นมุนีติดตามทางธรรม สองพี่น้องยอมรับสวมผ้าผู้ถือศีลร่วมเดินทางไป จากกลุ่มเล็กๆ บัดนี้ขบวนของรามวงศ์มีสิบเอ็ดชีวิต เจ็ดธิดาเทวราชสองสาวครึ่งครุฑและรามวงศ์เป็นผู้นำ พวกเขาพเนจรไปอีกหลายวัน จนเข้าสู่นครยักษ์อันลึกลับ กลางเมืองตั้งเสาหินมหึมาต้นหนึ่ง ขวางทางสัญจรมานานนับพันปี ไม่เคยมีใครถอนขึ้นได้ นามุงก้าวเข้าใกล้ วางมือบนเสา เพียงแรงเดียวเสาหินก็หลุดจากดิน เสียงอึงอลดังขึ้นทั่วเมือง ชาวยักษ์แตกตื่น และรีบนำเรื่องไปทูลเจ้าเมือง เจ้าเมืองปลื้มปิติ สั่งให้จัดงานต้อนรับยิ่งใหญ่ พร้อมประกาศจะยกธิดาให้รามวงศ์เป็นรางวัลแต่รามวงศ์ปฏิเสธทันที หัวใจของเขายังภักดีต่อแก้วกินรีแม้นางสาบสูญไปเนิ่นนานการปฏิเสธนั้นทำให้เจ้าเมืองโกรธเกรี้ยวสั่งปิดประตูทุกด้าน และเตรียมบังคับให้อภิเษกยามค่ำคืนคลี่คลุมเมืองยักษ์รามวงศ์และสหายรู้ว่าหายนะใกล้เข้ามาเจ้าเมืองส่งกองทัพล้อมรอบทุกทางออกเสียงกลองศึกดังกึกก้องรามวงศ์พาขบวนพุ่งทะยานขึ้นฟ้าใช้ปีกเทียมที่เขาประดิษฐ์ให้เจ็ดธิดาโบยบินหนีออกนอกกำแพงแต่กองทัพยักษ์ไม่ปล่อย หอกธนูพุ่งตามเป็นห่าวฝนเสียงคำรามสะเทือนฟ้าเจ็ดธิดาเหยียดคันศร ยิงลูกธนูสวนกลับอย่างพร้อมเพรียงเทวราชเล่นพิณวิเศษเสียงดนตรีกลายเป็นคมมีดพิฆาตฟาดฟันเหล่ายักษ์กลางอากาศสองพี่น้องครึ่งครุฑกรีดร้องก้องป่าโฉบเข้าประชิดเจ้าเมืองต่อสู้ดุเดือดจนเลือดสาดในห้วงชุลมุนทั้งสองควักดวงตาเจ้าเมืองออกมาก่อเกิดอาธรรมไฟลุกเพลิงสวรรค์เผาผลาญทั้งคู่พร้อมเจ้าเมืองมอดไหม้สิ้นไป ไฟสงครามดับลงเหลือแต่ความเงียบโศกรามวงศ์และสหายทำพิธีศพเรียบง่ายเผาร่างสองสาวอย่างสมเกียรติ ราวกับเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดน้ำตาหยดลงบนเถ้าถ่านก่อนขบวนจะออกเดินทางต่อปีเดือนหมุนผ่านในที่สุดขบวนสิบเอ็ดชีวิตที่เหลือก็เดินทางถึงนครคอนจาสิงไก่พบนางสายสุดาและน้องสาวทั้งสองของรามวงศ์โผเข้ากอดด้วยน้ำตา หลังพลัดพรากเจ็ดปีเต็ม รามวงศ์เล่าทุกเรื่องตั้งแต่ความรักต้องห้ามจนถึงการผจญภัยเลือดและน้ำตาและยอมรับว่าหัวใจยังคงตามหานางแก้วกินรีสิงไกรภพขอคำปรึกษาจากโลหลวงผู้เฒ่าเพ่งนิมิตแล้วกล่าวว่าแก้วกินรียังมีชีวิตอาศัยอยู่กับลิถีในป่าลึกข่าวนั้นดุจสายฟ้าฟาดกลางใจ รามวงศ์ไม่รอช้าตั้งขบวนออกตามหาอีกครั้ง แลแล้วในกระท่อมเล็กกลางป่าเขาพบนางแก้วกินรี ร่างงดงามยังคงอยู่ คู่กับเด็กชายวัยเจ็ดขวบผลพวงจากรักต้องห้ามเมื่อหลายปีก่อน รามวงศ์ทรุดลงคุกเข่าน้ำตาไหลพรากไม่หยุดกอดภรรยาและบุตรไว้แนบอกเสียงสะอื้นสะท้านป่าครอบครัวกลับมาพร้อมหน้าหลังเจ็ดปีแห่งการพลัดพรากสายใยรักเชื่อมประสานอีกครั้งนับแต่นั้นเรื่องราวของรามวงศ์กลายเป็นตำนาน เล่าขานถึงเจ้าชายผู้กล้าท้าทายโชคชะตา กล้ารักกินรี กล้าเผชิญปีศาจ กล้าสละบัลลังก์เพื่อตามหาความรักแท้ และจากเลือดเนื้อของนางอ๋องออย ก็ถือกำเนิดเผ่าพันธุ์ปีศาจขาข้างเดียว ผีกองกอย ดังคำเตือนว่าความรักและความแค้น มักเดินเคียงคู่และทิ้งรอยเลือดไว้เสมอ กระโดดด้วยขาข้างเดียว ออกล่าเหยื่อยามค่ำคืน นี่คือรากเหง้าของตำนานที่ยังสืบมาจนวันนี้